น่าจะมีแบบว่าสานสัมพันธ์ต่อหรือนี่ไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างนี้มีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
เหมือนเราเคยคุยกันแล้วเนาะเรื่องนี้
เพิ่งเพิ่งพูดไปในไลฟ์อ่าให้น้องพูดก่อน
อ่า อ่าได้เลย
เพราะจริงๆเราก็เคยเคยคุยกันแบบเปิดเผยแล้วแหละแล้วแฟนคลับก็รับรู้เพราะว่าเราก็เคยนั่งไลฟ์ด้วยกันเลยในเรื่องของไม่ว่าจะการเป็นคู่จิ้นหรือว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงคือเราเองก็คงแบบเราก็คือใหม่มากๆก็ต้องยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคำถามคืออะไรนะคะ
มีหวั่นไหวบ้างไหมคะเออหวั่นไหวในใจรู้สึกว่าแบบใจวิววิวปิวปิวเวลาเขางอนไหมคะอะไรอย่างนี้
shipper ไม่ได้ หัว วันนี้มีหัวเรือใหญ่สองเรือ
เออชงให้แล้วนะชงให้แล้วนะ
เอาคำถามแรกก่อนเนาะ
เออเอาคำถามแรกก่อนเลย
หวั่นไหวบ้างไหม
อืม
เมื่อนานมาแล้วเมื่อนานมาแล้ว
เออ
ยอมรับว่ามันเคยมีความรู้สึกแบบเออหวั่นไหวช่วงแบบว่า
อืม
ยังคงไม่ไม่เข้าใจในสิ่งที่คนกำลังแบบ เหมือนเขาสาดมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพอรับรับรับเอ้ยหรือว่าเราแบบรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยพอมานั่งคิดก็เหมือน
อ๋ อ อืมอืม อืม
มันก็คงรู้สึกจริงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งมันแบบผ่านพ้นไปเพราะมันไม่ได้มีการ
ค่ะอืม
พูดคุยกันอย่างลึกซึ้งหรือว่าไม่ได้มีการสานต่อในในทางนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ายุติความแบบความรู้สึกตัวเองแล้วก็เหมือนหันไปรู้สึกอีกเขากับเขาอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เหมือนที่บอกว่าจะคอยอยู่แบบข้างๆว่าจะเป็นไหนสถานะไหนก็ตาม
โอ้ยน่ารักมากเลยแล้วอิงฟ้าล่ะคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่พูดยากมากเนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะใจคนเรามันเปลี่ยนไปได้ตลอดทุกวันทุกเวลาจริงๆอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่ฟ้าเองถ้าถามว่าหวั่นไหวไหมในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้
ใช่ อืม ค่ะ
ร่วมงานกับเขายังไม่ได้เจอตัวจริงเขาอะเรารู้สึกตอนนั้นยอมรับว่าที่มีไลฟ์สดที่มีช่วงนั้นกระแสคู่จิ้นกำลังมาช่วงนั้นก็เราก็รู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักอะอยากจีบอะอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม
ที่เราถามเขาว่าแบบเฮ้ยต้องลองนะคือเราก็ถามเขาจริงๆเราบอกเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาอยู่ในกองได้มาเป็น
อืมอืม ค่ะ
roommate แล้วก็หลังจากที่เราทำงานด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอาจจะด้วยความที่เราเราเองอะเราเราเราเป็นน้องคนเล็กแล้วเราไม่เคยมีน้องสาวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
เราก็จะเห็นมุมมองของเขาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่
อ่า
เอ่อถ้าเรารู้สึกแบบ เหมือนบังคับมันนี่นี่รู้สึกว่าหลายหลาย moment ที่เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ย
อืมอืม ค่ะ
ลองดูนะไม่เสียหาย เราเราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี
อ๋อ
มี เฮ้ยจริงๆนี่
ที่บอกว่าต้องลองเนี่ยก็คือ
โอ้คือมันดีมากๆแล้วล่ะเนาะ
ลองแล้วแต่ว่า
ใช่
อืม
มันก็ ลองจูนในความในการเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับณตอนนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือล่องแล้วนะคะ
อืม อ่าใช ใช่แบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันมันคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ลองแล้วลอง ค่าต่อไม่ได้ต่อ
ทุกคนนะอาจจะเห็นเราแค่ในโซเชียลหรือว่าอะไรที่เจอ แต่ว่าใน moment ที่เราอยู่ด้วยกันที่มันไม่ได้มีกล้อง มันไม่ได้มีแฟนคลับ ไม่ได้มีหลาย ๆ คนอยู่ moment ที่อยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เคยผ่านการแบบไอ้นี่มาแล้ว ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ไม่ใช่ว่า
ไม่พูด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 ดีๆพูดดี
มันแบบว่า ไม่
ช้อนเลยพี่ฝนไปไม่ถูก
ๆตอบไม่ชัดเจนเดี๋ยวเขาคิดไปไกล
เขาเรียกว่าเหมือนแบบผ่านการอย่างที่น้องบอกอะไม่ใช่ว่าไม่
แต่
ร้อยเอ็ดเขามีอะไรคะ
อันนี้คือเป็นคำถามจาก
คำถามจาก ซี อี โอ ค่ะร้อยเอ็ดมีอะไรคะ
ร้อยเอ็ดที่ไปวิ่งมาราธอนน่ะเหรอ
ร้อยเอ็ดคืออะไรอ่ะร้อยเอ็ดมีอะไรคะอ่าอันนี้คำถามที่หนึ่งนะใช่ไหมคำถามที่หนึ่งร้อยเอ็ดมีอะไรถูกไหมคะอ่าคำถามที่หนึ่ง
ถ้าบอกว่าไม่มีอะไรเชื่อไหมมันไม่มีจริงๆ
ไม่วันนี้ตอบเร็วกว่าแฟนคลับคือ ซี อี โอ นะ
โอเค
เออ
ไม่ฟ้าเมาแล้วก็หลับไปเลย
เขาก็ซิบกัน
ฟ้าเมาแล้วก็หลับไปเลยไม่ทำอะไรเลย
เขาก็ซิบกันแต่พี่ฝนจะแอบฟังให้
เอาไมค์ออกไปก่อน
เอ๊ะ